วันนี้วันหยุดของผมนะฮะ ไปเล่นดนตรีเปิดหมวกมาหลายวันก็ หยุดมั่งวันหนึ่ง พอดีก็เขียนเพลงไว้นะครับ เพลงนี้ใช้เวลาเขียนประมาณ 3 ปี ตอนบนเรือเฟอร์รี่ไปเกาะสมุยครับ ไม่รู้จะทำอะไรเดี๋ยวเล่นเพลงที่แต่งไว้แต่งไปประมาณ 10 ปีนะฮะ ให้ฟัง เพลงปลาโลมาสีชมพูนะครับ มองไปเห็นเรือมองไปเห็นปลาเห็นท้องทะเลไกลสุดตา นั่งอยู่บนเรือเรือก็แล่นไป แสนสุขใจสุขหนักหนา เป็นเกาะที่งดงามทะเลก็สวยงามธรรมชาติสดชื่นตา ปลาว่ายน้ำไปเห็นปลาว่ายน้ำมา ฝูงโลมาสีชมพู ทะเลทำให้ฉันมีความสุข นั่งบนเรือทำให้ฉันมีความสุข ไปเกาะสมุยทำให้ฉันมีความสุข โอ้โห จิบเบียร์อยู่บนเรือ ลมที่พัดมาพัดพาความสุขสู่หัวใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องงานเรื่องอื่นใด หัวใจผ่อนคลายกับสายลม ทะเลทำให้ฉันมีความสุข นั่งบนเรือทำให้ฉันมีความสุข ไปเกาะสมุยทำให้ฉันมีความสุข โอ้โห โอ้ เกาะสมุย ขอบคุณครับเหงาเหงาก็ ลองเล่นให้ฟังดูครับแต่งมานานครับ